ถ้าประชาชนไม่มีที่พึ่ง ไม่มีผู้ใดเอาใจใส่ พอพึ่งทางราชการไม่ได้ ก็ต้องหันไปพึ่งผู้กว้างขวางผู้มีอิทธิพล จึงเป็นหน้าที่ของทางราชการที่จะปฏิบัติงานเพื่อให้การบริการของราชการได้เข้าถึงประชาชน โดยทั่วถึงและทำด้วยความสุจริต พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย
รายการสวัสดีบางแสน
รวมพลังร่วมแรง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมแม็กกี้ปรัชญาประหยัดในรายการสวัสดีบางแสนกันเช่นเคยนะครับในวันนี้ครับเป็นเทปพิเศษที่แม็กกี้นั้นนะครับจะรวบรวมกิจกรรมในหลาย ๆ โครงการของเทศบาลเมืองแสนสุขครับมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมกันในช่วงของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีกิจกรรมนะครับที่เกี่ยวกับการส่งเสริมในเรื่องของการศึกษา ในเรื่องของศาสนา รวมถึงนะครับการเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และยังมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่เทศบาลเมืองแสนสุขของเรานั้น ใส่ใจและมีการจัดโครงการอย่างต่อเนื่อง และที่ขาดไม่ได้ด้วยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นของเรา ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้แม็กกี้ได้คัดมาเฉพาะบางกิจกรรม บางโครงการมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันเต็มๆช่วงหน้ามาติดตามพร้อม ๆ กันเลยครับ
รายการสวัสดีบางแสน
ปริมาณขยะในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข มีปริมาณเฉลี่ยมากถึง 90 ตันต่อวัน และมากกว่า 60%เป็นขยะประเภทพลาสติกและโฟม
เราเหลือเวลาเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้นสำหรับพื้นที่ฝังกลบขยะ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันลดหรือคัดแยกขยะ
โฟมเนี่ยทำมาจากพลาสติกหรือโพลิเมอร์ จะส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทส่วนกลาง มีผลต่อตับได้นะคะ บรรจุภัณฑ์ชานอ้อย บรรจุภัณฑ์ทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ
โฟมเป็นภาชนะที่มีอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ชายหาดบางแสนเราจะต้องเป็นชายหาดที่ปลอดโฟม 100%นะครับ
ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับมะเร็ง เลิกใช้กล่องโฟมบรรจุอาหารกันเถอะ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข โครงการรณรงค์ลดการใช้โฟมในชายหาดบางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
รายการสวัสดีบางแสน
สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชน
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับโครงการหมู่บ้านมั่นคงโชคดีพัฒนานะครับเราได้เคยนำเสนอในรายการสวัสดีบางแสนแล้วครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ครับประจวบเหมาะนะครับมีการเปิดโครงการอย่างเป็นทางการนะครับโดยได้รับเกียรติจากท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับท่านนายกนะครับในเรื่องของความเป็นไปเป็นมาของโครงการนี้กันครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออนุญาตถามท่านนายกก่อนนะครับว่าโครงการหมู่บ้านมั่นคงโชคดีพัฒนานะครับหมู่บ้านตรงนี้ที่อยู่ในพื้นที่ของเทศบาลเมืองแสนสุขนั้นนะครับมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรถึงมีโครงการดีๆแบบนี้ให้กับชาวบ้านครับ
ครับก็เนื่องจากว่าตั้งแต่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานบริหารเมืองแสนสุขนะครับแล้วก็มาทราบว่าตรงที่ดินผืนเนี่ยนะครับแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าชุมชนโชคดีซึ่งเป็นที่ดินของเทศบาลมีเนื้อที่ประมาณ6ไร่กว่าซึ่งสมัยก่อนท่านอดีตนายกสมชายคุณปลื้มเนี่ยท่านได้ทำการซื้อที่ดินมาก่อนนะครับแล้วตอนหลังให้เทศบาลเนี่ยมาซื้อที่ดินกลับไปเพื่อที่จะทำเป็นชุมชนเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยชุมชนที่อยู่บริเวณนี้เดิมเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยเขาอาศัยอยู่เป็นชุมชนแออัดอยู่บริเวณเทศบาลเมืองแสนสุขปัจจุบัน
ครับ
นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราต้องการใช้พื้นที่มาพัฒนาเพื่อให้เกิดประโยชน์แล้วให้ภูมิทัศน์สวยงามแล้วก็ที่สำคัญเป็นสำนักงานเทศบาลเมืองแสนสุขณปัจจุบันเราเลยจำเป็นจะต้องย้ายชุมชนสมัยก่อนที่มาเหมือนลุกล้ำที่สาธารณะเพื่อจัดระเบียบให้เขามามีที่อยู่อาศัยแต่สมัยก่อนเนี่ยจำนวนยังไม่มากท่านนายกก็เลยมาซื้อที่แปลงนี้แล้วก็จับย้ายกลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยมาอยู่ที่นี่แล้วก็ให้อาชีพก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายอยู่ที่ชายหาดบางแสนนะครับแล้วพอช่วงที่ระยะเวลาเนี่ยล่วงเลยมาเป็น10ปีนะครับเกือบ20ปีจนผมได้มีโอกาสเข้ามาแล้วก็ได้เข้ามาสำรวจพื้นที่ตรงนี้ก็เห็นว่าการที่อยู่อาศัยที่เนี่ยเหมือนชุมชนสลัมหรือชุมชนแออัดไม่ได้มีความถูกสุขลักษณะแล้วก็ผมมองแล้วว่าถ้าปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยการมีชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่คงจะไม่ดีนะครับคงจะแย่ลงเรื่อยๆแล้วก็เป็นแหล่งมั่วสุมต่างๆนานาด้วยที่ได้ทราบข่าวว่าจะมีเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยที่สำคัญมีเรื่องยาเสพติดเป็นแหล่งมั่วสุมเนื่องจากว่าไม่เคยมีใครเข้ามาดูแล แต่ว่าในฐานะที่ผมได้เข้ามาดูได้สำรวจ แล้วก็บังเอิญได้โชคดีที่ว่าที่เนี่ยมีประธานชุมชนที่มีความเข้มแข็งแล้วก็รวมถึงกรรมการชุมชนเนี่ยก็ได้ให้ความร่วมมือในฐานะที่ผมได้มีเหมือนว่าเป็นดำริไปว่าผมอยากจะพัฒนาที่ดินแปลงเนี้ย ให้เป็นบ้านที่อยู่อาศัยที่ถูกสุขลักษณะ แล้วก็อยู่ในระดับมาตรฐานโดยที่เราจะต้องร่วมมือกับหลาย ๆ ฝ่าย ซึ่งเราก็ศึกษาข้อมูลทางกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยก็จะมีหน่วยงานเขาเรียกพอช.นะครับแล้วก็มีทางกลุ่มสหกรณ์ด้านที่อยู่อาศัย แล้วก็กลุ่มผู้รับเหมาที่ ช่วยเหลือในด้านชุมชนแบบช่วยเหลือในการรับเหมาราคาถูก ตรงนี้เราก็รวมตัวขึ้นมา แล้วก็จัดตั้งเป็นสหกรณ์ขึ้นมา เพื่อที่จะมีการออมเงิน เพื่อที่เขาจะได้เงินเหล่านี้มาก่อสร้าง โดยเทศบาลเมืองแสนสุขของเราเนี่ยจะทำสัญญาระยะยาวให้เช่าที่ดินในราคาถูกมาก
ครับ
แล้วก็สนับสนุนด้านสาธารณูปโภคอย่างเช่นทำถนนให้การทำท่อระบายน้ำแล้วก็สนับสนุนโดยตัวผมเองเนี่ยไปขอทางเข้า จากประชาชนที่ผู้มีจิตศรัทธาซึ่งเขาไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนั้นเราก็ขอมาเพื่อมายกให้เป็นที่สาธารณะเพื่อให้มีทางเข้าออกเพราะสมัยก่อนหมู่บ้านโชคดีตรงแห่งนี้จะทางเข้าออกจะไม่ค่อยสะดวกต้องไปผ่านที่เอกชนซึ่งในอนาคตถ้าเขาล้อมรั้วก็ไม่สามารถออกได้ก็เหมือนว่าทุกฝ่ายต้องช่วยกัน
ครับผม
จนมาถึงณวันนี้ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจที่ผมรู้สึกว่า โชคดีที่ว่าได้มาเข้ามาบริหารจัดการแล้วได้ทำเรื่องนี้ให้กับประชาชนจริงๆเนื่องจากว่าเป็นสำหรับ117หลังคาเรือนณปัจจุบันเนี่ยเขาจะได้มีบ้านที่เป็นของเขาเองในระยะยาวนะครับแล้วก็ได้อยู่หมู่บ้านที่รู้สึกว่าเป็นกรอบอยู่ในกรอบในระเบียบทางสังคมแล้วก็ในสภาพที่รับได้แล้วก็อยู่กันที่ผมไปสำรวจมาค่อนข้างจะประชาชนเนี่ยก็มีความสุขกับการที่ได้ที่อยู่อาศัยใหม่ที่อยู่ในระดับมาตรฐานด้วยครับ
ครับผมในวันนี้เป็นวันที่มีการเปิดโครงการอย่างเป็นทางการนะครับกว่า170กว่าหลังคาเรือนในพื้นที่ตรงนี้นะครับตอนนี้ดำเนินการนะครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับแล้วเสร็จ
ก็ตอนนี้อยู่ที่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับก็เหลือแค่มีการทาสีแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมเท่านั้นเองแล้วส่วนที่เป็นถนนหนทางที่เทศบาลจะเข้ามารับผิดชอบก็กำลังจะดำเนินการภายในเดือนหน้าแล้วครับ
ครับผม ครับผม
ก็คาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ประมาณไม่เกินเดือนพฤษภาคม
ครับผม
นะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่เกี่ยวกับการนะครับมอบที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็สภาพสังคมแวดล้อมที่ดีนะครับในโดยรวมของชาวหมู่บ้านมั่นคงโชคดีพัฒนาแล้วก็เทศบาลเมืองแสนสุขด้วยสุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้ท่านนายกนะครับได้ฝากอะไรกับโครงการดีๆแบบนี้นะครับโดยเฉพาะกับพี่น้องประชาชนกว่า170หลังคาเรือนที่อยู่ในโครงการนี้ครับ
ครับก็คงจะต้องแสดงความยินดีนะครับวันนี้เรามีการมอบสำเนาทะเบียนบ้านด้วยนะครับแล้วก็มอบให้ทางคนที่อยู่อาศัยในที่นี้แล้วคือคนที่อยู่ตรงเนี้ยเราก็อยากจะสนับสนุนต่อนะครับไม่ว่าจะสนามเด็กเล่นหรือว่าเรื่องการศึกษาล่าสุดเราประสานกับทางกศน.จะให้ใช้พื้นที่ชุมชนทั้งด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นที่ทำการของการศึกษานอกโรงเรียนด้วยนะครับแล้วก็เทศบาลเราสนับสนุนการฝึกอาชีพ
ครับ
นะครับว่าให้กับคนในหมู่บ้านแล้วก็พยายามสนับสนุนให้เขามีอาชีพเป็นของตัวเองที่จะได้ไม่ต้องมาเบียดเบียนสังคมด้านอื่นนะครับเราพยายามสนับสนุนต่อเนื่องคงไม่ใช่แค่หมู่บ้านโชคดีพัฒนาอย่างเดียวนะครับเราพยายามทำในทุกชุมชน แต่ในโครงการแบบนี้ก็น่าจะมีโครงการ 2 แต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยคงจะไม่ได้ใช้ที่ดินเทศบาล
ครับ
ก็จะฝากก็ตอนนี้ได้มีการเปิดตัวไปแล้วนะครับในการที่จะริเริ่มในการก่อตั้งสหกรณ์ใหม่ ในการที่จะหาพื้นที่ใหม่ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขแล้วเทศบาลเราก็จะให้การสนับสนุนในด้านอื่นๆต่อมาด้วยนะครับ
ครับผมก็ต้องติดตามนะครับในโครงการต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยความเป็นสุขอยู่ดีมีดีของชาวเทศบาลเมืองแสนสุขที่ท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มนั้นได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับรวมถึงโครงการหมู่บ้านมั่นคงโชคดีพัฒนาตรงนี้ด้วยนะครับน่าจะมีโครงการอื่นๆนะครับที่มาเพิ่มเติมนะครับมีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ในโครงการกว่า 170 หลังคาเรือนในวันนี้ขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับที่มาพูดคุยกับเราขอบคุณครับ ครับคุณผู้ชมครับสำหรับงานประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสนของเราครับเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานไฮไลท์สำคัญของงานนี้ครับก็คือการก่อพระทรายครับซึ่งมีการก่อพระทรายครับบริเวณริมชายหาดบางแสนทอดยาวกว่า 2 กิโลเมตรอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ด้านหลังของผมตอนนี้ครับโดยได้รับความร่วมมือนะครับจากพี่น้องประชาชนทุกๆพื้นที่รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชนและในปีนี้ครับเรามีประเทศเพื่อนบ้านที่เข้าร่วมในการก่อพระทรายและการประกวดด้วยต่างก็พร้อมใจกันครับก่อพระทรายด้วยความวิจิตรบรรจงสวยงามซึ่งจะมีการก่อพระทรายกันตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 16 เมษายนจนกระทั่งถึงวันที่ 17 เมษายนก็คือในวันนี้ครับพระทรายของเราในปีนี้จะสวยสดงดงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ สมาคมสว่างผลหนองมนก่อพระทรายเป็นรูปซุ้มประตูจีนทางเข้าออกตลาดแสนสุขทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นหน้าตาชาวตำบลแสนสุขซึ่งด้านในเรามีศาลเจ้าแม่โพธิสัตว์กวนอิมไม้หอมอายุกว่า 200 ปีและมีองค์เทพเจ้า8เซียนแห่งแรกของประเทศไทยซึ่งถือกำเนิดณพุทธสมาคมสว่างผลหนองมนเป็นที่เคารพนับถือของชาวตำบลแสนสุขมาโดยตลอด บริษัทไฟลีดเดอร์กรุ๊ปจำกัดเดอะไทรีสอร์ทก่อพระทรายเป็นรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ซึ่งสร้างขึ้นในช่วงปลายสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เพื่อทดแทนเรือลำเดิมสมัยรัชกาลที่ 1 ฝีพาย 50 นาย นายท้าย 2 นาย นายเรือ 2 นาย พายที่ใช้เป็นพายทอง พลพายจะพายท่านกบิน สำหรับการแต่งกายของฝีพายเรือจะสวมเสื้อสักหลาดสีแดงติดลูกไม้ใบข้าว สวมหมวกทรงประพาสสักหลาดแดงติดลูกไม้ใบข้าว สวมถุงเท้ายาวสีขาวรองเท้าหนังสีดำ บริษัทบางแสนมหานครพร็อพเพอร์ตี้จำกัด ก่อพระทรายในธีมภูเขาถึงทะเลเขาสามมุก เป็นศูนย์กลางความเชื่อและความศรัทธาของคนท้องถิ่นมาแต่โบราณ ปัจจุบันมีถนนรอบเขาเลาะลงมาเรียบทะเล เชื่อมต่อกับแหลมแท่นและชายทะเลบางแสน ทำให้การเดินทางขึ้นชมทิวทัศน์บนเขาสามมุกได้รับความสะดวกสบายขึ้น ศาลาเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 แหลมแท่น ในอดีตสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ศาลานี้เคยเป็นบาร์กลางน้ำที่สร้างไว้เพื่อเป็นสำหรับที่พักดื่มกินกลางทะเล และยังเห็นความงามของพระอาทิตย์ยามลับขอบฟ้า และพระจันทร์นวลผ่อง ทั้งยังมองเห็นเขาสามมุกเป็นทิวเขาทอดยาวดูละไม้คล้ายองค์พระนอน เทศบาลตำบลคลองตำรุก่อพระทรายเป็นรูปพระอภัยมณีและนางเงือก ให้เห็นถึงความรักของตัวละครไทยในวรรณคดีอันโด่งดัง ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทรไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้เกิดในใต้ล่าสุธาทาน ขอพบพานพิศวาสไม่คลาดคลา แม้เนื้อเย็นเป็นห่วงมหานพ พี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม้เป็นบัวตัวพี่เป็นภุมรา เชยผกาโกสุมประทุมทอง แม้เป็นถ้ำอำไพใคร่เป็นหงส์จะร่อนลงสิงสู่เป็นคู่สอง ขอติดตามสามสงวนนวลละออง เป็นคู่ครองพิศวาสทุกชาติไป
ภูเขาทะเลท้องฟ้าเรียง
โรงแรม SS บางแสนบีชก่อพระทรายเป็นรูปวัดวังจังหวัดพัทลุง สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ต่อมาได้สร้างขึ้นใหม่โดยพระยาพัทลุงในสมัยรัชกาลที่ 3 และเคยเป็นสถานที่ทำพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาในสมัยรัตนโกสินทร์ สิ่งสำคัญของวัดวังคือ พระอุโบสถเป็นสถาปัตยกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ ประดับด้วยช่อฟ้าใบระกา ด้านหน้ามีมุกเด็ดยื่นออกมา ภายในพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนังสีฝุ่น กล่าวกันว่าเป็นฝีมือของช่างคณะเดียวกับที่เขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติและเทพชุมนุม บริเวณระเบียงโคดโดยรอบมีพระพุทธรูปปูนปั้น 108 องค์ นอกจากนี้ยังมีพระเจดีย์ วิหารและธรรมาสน์ลายทองสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์เช่นเดียวกับพระอุโบสถ
แต่ไกล สุขสมในดวงใจใครสาทาน
ครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปพบกับภาพบรรยากาศการย้ายศาลเจ้าพ่อแสนนะครับจากหลังเก่ามาสู่หลังใหม่ที่อยู่ด้านหลังของแม็กกี้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกับ
แต่จะทำได้หรือไม่นะครับก็อยู่ที่การฝึกฝนแน่นอนครับ แม้แต่ตัวผมเองเข้ามาสู่กิจการ ยังไม่ถึงปีก็ต้องบอกว่าปรับตัวมากครับ
ท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขครับท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มเกี่ยวกับนะครับการปรับพื้นที่นะครับแล้วก็รวมถึงภูมิทัศน์นะครับบริเวณชายหาดบางแสนที่เรียกว่าในการย้ายศาลเจ้าพ่อแสนนั้นก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่อยู่นอกเหนือจากความต้องการที่อยากจะปรับนะครับ
เพราะว่ารุ่นพี่นั้น มีความสามารถนะครับ เด็กใหม่ก็ต้องบอกว่า ต้อง ปรับตัวปรับใจเยอะ ครับ ครับวันนี้ ก็ได้กราบอาราธนาพระคุณเจ้าครับโดยการนำของ
สิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นนะครับของเราชาวบางแสนที่เป็นที่สักการะมานานนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ข้างๆมากกี้แล้วครับสวัสดีครับ
ท่านพระครูวิจิตรพัฒนโสพล
ก่อนอื่นเลยก็ต้องถามถึงนะครับโครงการนี้ก่อนนะครับว่าน่าจะเป็นหนึ่งนะครับของโครงการที่เกี่ยวกับการปรับนะครับภูมิทัศน์บริเวณชายหาดบางแสนด้วยใช่ไหมครับ
เจ้าคณะตำบลแสนสุข ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัด แจ้งเจริญดอน
ครับจริงๆเป็นโครงการต่อเนื่องนะครับซึ่งเราก็ทำมาหลายพื้นที่แล้วนะครับโครงการปรับปรุงศาลเจ้าพ่อแสนจริงๆแล้วอยากทำมานานแล้วเนื่องจากว่า
ครับหรือว่าวัดดอน ที่หลายท่านทั้งหลายเรียกผิดครับ และวัดดอนบน
ถ้าทุกคนที่อยู่ชาวบางแสนชาวแสนสุขเนี่ยจะเห็นว่าเจ้าพ่อแสนเนี่ยท่านประทับอยู่ที่นี่มาหลายสิบปีนะครับแล้วก็ได้อยู่ที่ศาลที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างไว้สมัยท่านอดีตนายก
เจ้าคณะตำบลนะฮะขออภัยครับ เจ้าคณะตำบลแสนสุข
แสนสุขเนี่ยก็เป็นผู้ที่เข้ามาร่วมก่อองค์ไว้นะครับทีนี้ผมเห็นมองว่าปัจจุบันนี้บางแสนได้มีความเจริญรุ่งเรืองไป
ครับวันนี้ภัตตาหารหวานคาว อุดมสมบูรณ์มากครับ
มากแล้วนะครับแล้วก็ประกอบกับนโยบายเทศบาลอยากจะมีการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามขึ้นเราก็เลย
ก็แสดงออกถึงความกตัญญูของท่านทั้งหลาย
อยากจะอัญเชิญท่านนะครับเจ้าพ่อแสนย้ายไปอยู่ตำหนักใหม่ หลังใหม่ที่เราได้สร้างขึ้นณตรงนี้เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นบริเวณที่มีทำเลที่เหมาะสมนะครับอยู่บนต้นตาลศักดิ์สิทธิ์ด้านตาลคู่เนี่ย
ที่เมื่อประสบความสำเร็จสมหวังแล้ว ก็ไม่ลืมที่มานะครับ นอกจากเจ้าพ่อแสนแล้วเจ้าแม่สามมุก
ก็เป็นตาลที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าเป็นแหล่งที่
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา
มีการให้เคารพนับถือมากเราก็เลย ต้องการที่จะสร้างตำหนักใหม่เพื่อให้ท่านมาประทับเพื่อเป็น
แสนสุขบางแสนของเรานะครับ
สิริมงคลให้กับชาวบางแสนชาวแสนสุขต่อไปนะครับ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เรากำลังจะมีการปรับ
ยังมีหลักธรรมคำสอน
สายไฟทั้งหมดนะครับบริเวณลานหินแกรนิตตลอดชายหาดบางแสน
มีครูบาอาจารย์นะครับที่ท่านเป็นผู้เสียสละ
ซึ่งตอนนี้ดำเนินการแล้วนะครับแล้วก็จะสำเร็จลุล่วงในประมาณเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นอนาคตอันใกล้เนี่ย
ในการนำความจริงมาบอกกล่าวมาเผยแพร่ วันนี้ท่านทั้งหลายก็ได้มาทำหน้าที่ทั้ง
ท่านที่มีความนิยมในการออกกำลังกายตอนกลางคืนอาจจะเช้าไม่มีเวลา
บุคคลนะครับเป็นลูกเป็นหลานของเจ้าพ่อแสน
เย็นเนี่ยท่านก็จะไม่ต้องมานั่งกลัวเรื่องความมืดนะครับอาจจะไม่ปลอดภัย
และเป็นพุทธศาสนิกชน
ตอนนี้ดำเนินการติดตั้งแล้วยังไม่สำเร็จนะครับก็จะแล้วเสร็จประมาณเดือนต้นเดือนเมษายนก่อนวันไหลแน่นอนอีกหน่อยท่านก็สามารถมาวิ่งใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ด้วย
วันนี้ทั้งคุณแม่สติบุตรปลื้ม และท่านนายกฉลาดไทย
ซึ่งอันนี้ก็เป็นโครงการเกี่ยวเนื่องกับการสร้างตำหนักใหม่ท่านเจ้าพ่อแสนด้วย
ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายๆโครงการที่จะทำบริเวณเขาสามมุกนะครับซึ่งอยู่ในแผนแล้ว
มาทำบุญกับทุกท่านอย่างเป็นกันเอง
นะครับก็จะ
ครับผม
ครับเวลานี้
มีตลอดเลยฮะตลอดชายหาด
เรียนเชิญครับ
ครับผม คราวนี้ในส่วนของนะครับ
การ
งบประมาณ
อาหารหันหน้าเข้าหากันก่อน
นะครับที่ได้ในส่วนของศาลเจ้าพ่อแสนหลังใหม่เนี่ยนะครับแน่นอนก็คือจะต้องเป็น
แม้จะอยู่ใกล้กันแต่บ้านติดกันแต่ว่าธุรกิจของท่านทั้งหลาย
งบประมาณของเทศบาลด้วยแล้วก็รวมถึงแรงศรัทธาของพี่น้องประชาชนด้วยใช่ไหมครับ
ครับสิ่งปลูกสร้างตรงนี้เทศบาลเนี่ยมีอำนาจเบิกจ่ายในส่วนเฉพาะเป็นสิ่งปลูกสร้าง
ธุรกิจที่ต้องกระตือรือร้นตลอด ฉะนั้นโอกาสที่จะได้หันหน้าเข้าหากันพบปะพูดคุยกันอย่างนี้
ที่เป็นอาคารนะครับก็ใช้งบประมาณประมาณ 1,700,000 บาทนะครับ
คงไม่มีบ่อย
ครับผม
ส่วนตัวองค์เจ้าพ่อเนี่ย
นัก ฉะนั้นโอกาสนี้นะครับ
เราเห็นว่าเป็นเพื่อนบ้านกับอ่างศิลา
ก็ พบปะพูดคุยสร้างความ
แล้วจริงๆเจ้าพ่อแสนเนี่ยพื้นเพก็เป็นคนอ่างศิลาบางแสน
คุ้นเคยกันให้มากขึ้นครับ
ก็เลยไปให้ใช้หินอ่างศิลาก้อนน่าจะเป็นก้อน
รอยยิ้มนะครับไม่ว่าเกิดขึ้นสังคมไหนแห่งไหนก็จะมีแต่ความสุข
สุดท้ายแล้วนะครับที่เป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยมา สัก สลักเป็นตัวองค์ท่านเจ้าพ่อแสนซึ่งวันนี้เองเนี่ย
ซึ่งบางครั้งเราอาจจะมองวัตถุเงินทองนั้นเป็นปัจจัยหลักในการสร้างความสุข
ก็จะได้อัญเชิญ เจ้าพ่อแสนองค์ใหม่เนี่ยซึ่งเป็นองค์ใหญ่ให้เหมาะสมกับ ตำหนักใหม่ของท่านเนี่ยวันนี้ก็จะเชิญท่านมาประทับในวันนี้ครับ
แต่ว่ารอยยิ้ม
นะครับสุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านนายกฝากอะไรนิดนึงนะครับกับ
ความ มีน้ำใจไมตรีนะครับ
แฟนๆรายการสวัสดีบางแสนรวมถึงพี่น้องชาวแสนสุขชาวบางแสนทุกคนนะครับเกี่ยวกับ
และก็ความจริงใจต่อกันนั้นเป็นความสุขที่ยั่งยืนนะครับ
ศาลเจ้าพ่อแสนหลังใหม่ตรงนี้ครับ
บางครั้งมันซื้อไม่ได้นะครับ
ครับก็ในวันนี้เองนะครับเราก็
แต่ทุกท่านสามารถทำได้
จะมีการตั้งตำหนักใหม่ให้ท่านเจ้าพ่อแสนนะครับหลังจากวันนี้ไปแล้วท่านที่มีจิตศรัทธา
ฉะนั้นวันนี้ก็ดีใจกับท่านนายกนะครับที่
หรือว่าท่านที่
บรรดา
มีความให้ความเคารพนับถือท่านเจ้าพ่อแสนเนี่ยก็จะเรียนเชิญให้ท่านมาสักการะบูชาได้นะครับตามอัธยาศัยซึ่งท่านก็จะประทับอยู่ตรงนี้ตลอด
พี่น้องท่านผู้มีเกียรตินั้น สละเวลาในการเตรียมประกอบอาชีพ มาร่วมทำบุญในยามเช้าอย่างนี้
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็
ครับและขอประชาสัมพันธ์
เราก็ยินดีที่ว่าเราจะได้มีองค์เจ้าพ่อแสนมาช่วยปกปักคุ้มครองชาวบางแสนของเราชาวแสนสุขของเราได้ตลอดไปด้วยครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับ
วาระการ บริหารนะครับของคณะ
ครับผมและเดี๋ยวเราจะมาดูภาพบรรยากาศกันนะครับว่าในวันนี้จะ
ท่านนายก เทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขนั้นก็จะหมดวาระแล้ว
มีภาพบรรยากาศเป็นอย่างไรพี่น้องประชาชนที่มีความศรัทธาในเจ้าพ่อแสนนะครับจะมาร่วมกันเยอะไหมนะครับและ
แล้วก็จะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับ ในเดือนมีนาคม
ตำหนักใหม่ศาลหลังใหม่นะครับจะครบสมบูรณ์แบบและสวยน่าสักการะมากแค่ไหนนะครับในวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่าน
ซึ่งท่าน ที่ปรึกษาครับท่าน อาจารย์แสวงเหมเกตก็ได้ให้ข้อมูลว่า
นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มด้วยนะครับตรงนี้ครับขอบคุณมากครับ
ในวันที่ 23 มีนาคมนะครับ
สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน มีผู้นำเน้นทำความดีมีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์ซื่อตรง เอาปรัชญาชี้นำทำงานสร้างมาตรฐานสารความมั่นคง ปณิธานผ่านความตั้งใจจะเคียงข้างรับใช้พี่น้องประชาชน เทศบาลแสนสุขยุคใหม่ใส่ใจรับใช้พี่น้องประชาชนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชา
ครับก่อนอื่นเราต้องมาพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับของโครงการนี้กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มกันก่อนครับตอนนี้อยู่ด้านข้างแล้วครับสวัสดีครับท่านนายกครับ ครับสำหรับโครงการรักดวงตาคืนความสดใสสู่ผู้สูงวัยนะครับประจำปี 2557 ในครั้งนี้ครับมีวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็จุดมุ่งหมายอย่างไรถึงได้มีโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ก็จริงๆเป็นโครงการต่อเนื่องนะครับเราทำมาปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ 3 แล้ว เนื่องจากว่าช่วง ที่ได้รับตำแหน่งเมื่อคราวที่แล้วนะครับเรามาดูปัญหาว่าผู้สูงอายุในเทศบาลเนี่ยยังไม่มีโครงการดีๆแบบนี้
ครับ
แล้วก็บังเอิญว่าทางคณะผู้บริหารได้มีโอกาสไปเดินทางไปดูงานอสมที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็เห็นว่ามีโครงการนี้ที่ทางจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยได้ดำเนินการอยู่ เราก็เลยไปสอบถามแล้วก็ได้รับความสนใจ นะครับจากตัวผมด้วยแล้วก็ทางผู้บริหารกลับมาหารือกันแล้วก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำโครงการแบบนี้ให้ชาวแสนสุขแล้วก็ทำต่อเนื่องมาปีที่1ก็ประสบความสำเร็จด้วยดีแล้วก็ความสำเร็จเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆแรกๆเนี่ยอาจจะมีผู้สูงอายุอาจจะกลัวในการผ่าตานะครับแต่พอได้มีการดำเนินการแล้วนะครับก็ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นก็เลยให้ความร่วมมือแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะปีนี้มีผู้มาลงทะเบียนมากกว่า700คนแล้วนะครับ
ครับผม
ก็จะมาการคัดกรองดูก่อนว่าถ้าผู้ใดถ้าท่านผู้สูงอายุคนไหนที่จะมีอาการจะเป็นตาต้อต่างๆเนี่ยเราก็จะมีการนัดผ่าตัดให้ฟรีแต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้มีการผ่าตัดตาต้อก็เหมือนว่ามีการมาตรวจฟรีแล้วก็เรามีการบริการตัดแว่นตาให้ด้วย
ครับผม
ครับสำหรับบริการผู้สูงอายุครับ
ครับผมโครงการนี้นะครับหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ช่วยเหลือดูแลในเรื่องของขั้นตอนต่างๆนะครับมีหน่วยงานไหนบ้างครับ
ครับก็หลักๆก็คงเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแสนสุขโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็มีทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์กรมหาชน
ครับผม ครับ
ซึ่งก็จะมาเป็นผู้ดำเนินการผ่าตัดนะครับเนื่องจากว่าผู้เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ เพื่อนบ้านนี่เองก็คือมหาวิทยาลัยบูรพาของเราได้จะมาการให้ความรู้กับผู้สูงอายุในการดูแลรักษาดวงตาแล้วก็มีการตรวจคัดกรองเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะส่งให้ทางคุณหมอโรงพยาบาลบ้านแพ้วเนี่ยไปผ่าตัดต่อโดยทำการผ่าตัดที่โรงพยาบาลมบูรพานี่เอง
ครับผม
จะได้ใกล้ๆนะครับ
ครับผมโครงการนี้นับว่าน่าจะเป็นโครงการแรกเลยนะครับของการรับวาระสมัยนายกใหม่ในปีนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับเราก็จริงๆเป็นโครงการที่เราดำเนินการไว้ก่อนแล้วนะครับแล้วก็มาเหมาะเจาะกับช่วงที่เข้ามารับตำแหน่งในสมัยใหม่เท่านั้นเอง
ครับผม ครับผม
ครับเรายังมีโครงการอีกหลายโครงการที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษาโครงการที่จะทำเพิ่มให้กับทางผู้สูงอายุ
ครับผม
นะครับ
มียกตัวอย่างไหมครับเพราะว่ารู้สึกว่าผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับมีจำนวนค่อนข้างที่มากนะครับเราก็ต้องการโครงการดีๆแบบนี้ครับ
ครับตอนนี้เรากำลังดูเรื่องนิ้วล็อกเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ผู้สูงอายุมีโครงการที่ว่านิ้วล็อกต่างๆนานาเนี่ยก็ดูระเบียบอยู่แล้วก็มีโครงการที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องหูนะครับการได้ยินผู้ที่มีปัญหาการได้ยินซึ่งตอนนี้เราจะใช้ระเบียบเราใช้งบกองทุนสปสช.นะครับเกี่ยวกับสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนี่แหละทางด้านสุขภาพแต่ว่าเราต้องมาดูเรื่องข้อจำกัด
ครับผม ครับ
เพราะบางครั้งในโครงการดีๆเราไม่สามารถทำการได้เนื่องจากซ้ำซ้อนอย่างเช่น โครงการที่เราจะทำฟันปลอมให้กับผู้สูงอายุทางเทศบาลเนี่ยมีนโยบายมีโครงการแต่ว่าพอจะปฏิบัติเนี่ยเราก็เป็นอุปสรรคว่าไปขัดกับ ระเบียบของทางส่วนกลางทางสาธารณสุขส่วนกลางของประเทศเนื่องจากว่าทางนั้นบอกว่าไม่เป็นภารกิจของทางเขาทางเทศบาลไม่ต้องทำก็ได้มันก็กลายเป็นว่าซ้ำซ้อนงบประมาณเขาก็เลยไม่อนุญาตให้เราทำตอนนี้เราก็เลยกำลังดูโครงการอื่นๆที่คิดว่าเป็นประโยชน์คิดว่านิ้วล็อกกับทางการได้ยินไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็ขอให้เทศบาลได้ศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อน
ครับ
ถ้าสำเร็จเมื่อไหร่นะครับพร้อมที่จะดำเนินโครงการได้เราคงมีการประชาสัมพันธ์ให้กับทางผู้สูงอายุให้รับทราบอยู่แล้ว
ครับผมสุดท้ายนี้อยากให้ท่านนายกนะครับได้ฝากอะไรกับผู้สูงอายุนะครับแล้วก็แฟนๆรายการสวัสดีบางแสนครับ
ครับก็ฝากให้ผู้สูงอายุนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับชมรายการ สวัสดีบางแสนนะครับแล้วก็อาจจะยังไม่เคยมารับบริการเลยเรามีการจัดต่อเนื่องทุกๆปีนะครับ
ครับผม
ก็ถ้ามีข้อมูลสอบถามอย่างไรเนี่ยให้มาที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองแสนสุขมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็โครงการเกี่ยวกับชนชรานี่ยืนยันว่าเราจะมีเพิ่มเติมเราพยายามจะทำให้เมืองแสนสุขเราเป็นเมืองที่เป็นอารยสถาปัตย์ด้วยที่จะรองรับผู้สูงอายุแล้วก็มีการส่งเสริมสุขภาพมีการทำศูนย์คนชราเร็วๆนี้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมในวันนี้ต้องขอขอบคุณนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขมากๆเลยนะครับที่มาพูดคุยเกี่ยวกับโครงการที่มีประโยชน์กับเราทุกๆคนโดยเฉพาะผู้สูงอายุในวันนี้ขอบคุณมากครับ
รายการสวัสดีบางแสน
ปริมาณขยะในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขมีปริมาณเฉลี่ยมากถึง 90 ตันต่อวัน และมากกว่า 60% เป็นขยะประเภทพลาสติกและโฟม
เราเหลือเวลาเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้นสำหรับพื้นที่ฝังกลบขยะ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันลดหรือคัดแยกขยะ
โฟมเนี่ยทำมาจากพลาสติกหรือโพลิเมอร์ จะส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทส่วนกลาง มีผลต่อตับได้นะคะ บรรจุภัณฑ์ชานอ้อย บรรจุภัณฑ์ทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ
โฟมเป็นภาชนะที่มีอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะครับที่ชายหาดบางแสนเราจะต้องเป็นชายหาดที่ปลอดโฟม 100% นะครับ
ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับมะเร็ง เลิกใช้กล่องโฟมบรรจุอาหารกันเถอะ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข โครงการรณรงค์ลดการใช้โฟมในชายหาดบางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
รายการสวัสดีบางแสน
ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือภาพกิจกรรมบางส่วนเท่านั้นตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมานะครับที่เทศบาลเมืองแสนสุขของเราได้จัดขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนทั้งได้เข้าร่วมแล้วก็เป็นประโยชน์ในทุกๆด้านนะครับอยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับกับเทปพิเศษของรายการสวัสดีบางแสนของเราในวันนี้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมที่มีเรื่องที่อยากจะร้องทุกข์ร้องเรียนหรือแนะนำครับสามารถแจ้งผ่านรายการสวัสดีบางแสนของเราได้ง่ายๆครับส่งมาในรูปแบบของ SMS พิมพ์ TB เว้นวรรคตามด้วยข้อความ แล้วส่งมาที่ 1300 ครับหรือว่าจะเป็นช่องทางต่างๆของเทศบาลเมืองแสนสุขก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสายด่วนเทศบาลเมืองแสนสุขกดมาเลยนะครับที่ 1132 หรือจะทางด้านหลังหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวส์สามารถที่จะกรอกข้อความที่อยากจะร้องทุกข์ร้องเรียนหรือแนะนำแล้วก็ส่งไปได้เลยครับที่เทศบาลเมืองแสนสุขครับโซเชียลต่างๆด้วยนะครับของเทศบาลเมืองแสนสุขครับเว็บไซต์ของเทศบาล www.saensukcity.go.th Facebook ของเทศบาลครับ www.facebook.com/saensukcity ในวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับในช่วงของปีใหม่แบบนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนนะครับมีความสุขเยอะๆนะครับในปี 2558 สิ่งไม่ดีสิ่งที่เลวร้ายผ่านไปก็ขอให้ผ่านไปแล้วผ่านไปเลยไม่กลับมาอีกนะครับปีนี้ร่ำรวยเงินทองมีความสุขกันเยอะๆนะครับวันนี้ผมแม็กกี้ปัชญาประหยัดลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล